ดาวเสาร์เขาจะเดินถอยหลังเข้าสู่ภพสหัชชะอยู่ร่วมกับดาวราหูซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ดาวราหูก็ได้เป็นเกษตรเสาร์ก็เป็นเกษตรตามและอีกทั้งดาวเสาร์ก็จะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นระด้วยนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ช่วงระยะหนึ่งจังหวะนี้แหละนะคะต้องเป็นช่วงนาทีทองของชาวธนูแล้วที่คุณจะคิดอยากจะทำอะไรโอกาสมันมางานการพบปะผู้คนใหม่ๆนะการสร้างเครือข่ายใหม่ๆสร้าง connection สร้างมิตรไมตรีสร้างสัมพันธไมตรีคือสิ่งสำคัญกับชาวธนูในช่วงจังหวะนี้หรือคุณจะมีโอกาสได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนทางการค้ามาส่งเสริม ก็จะนำพาผลประโยชน์มาสู่คุณด้วยธุรกิจการค้าต่างๆก็จะได้ลูกค้าเข้ามาหลั่งไหลธนูยิ่งมีช่องทางการติดต่อลูกค้ามากเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลประโยชน์กับคุณมากเท่านั้นโดยเฉพาะสื่อโซเชียลด้วยเพราะราหูคือเงานะคะราหูคือเงาเนี่ยก็คือสื่อโซเชียลคือสิ่งสำคัญแล้วก็ชาวธนูไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลรวมไปจนถึงใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาสที่ดีนำพาผลประโยชน์มาสู่คุณด้วยของชาวธนูเช่นกัน ใครที่ออกงานใครที่ว่างงานก็จะมีโอกาสการได้งานมาจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาผู้ใหญ่ไว้ผู้ใหญ่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ใกล้ตัวสังคมวงการวงงานได้หรืออาชีพไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางทุกประเภทจะส่งผลดีให้กับชาวธนูยิ่งเดินทาง ยิ่งมีโชค เราเรียกว่าการพยายามสร้าง นะคะสร้างมิตรหรืออย่าสร้างศัตรูอันนี้คือเรื่องดีด้วยการกระทำอะไรใดๆอย่าสุ่มเสี่ยงต่อการผิดศีลธรรมถ้าการกระทำอะไรใดๆที่มันมีการ ได้ผลประโยชน์มาหรือการทำธุรกิจหรือธุรกรรมต่างๆนานาที่ไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันผิดผิดผิดแปลกนะคุณได้ผลประโยชน์มาก็จริงแต่คุณก็จะเสียผลประโยชน์ในภายภาคหน้าด้วยเสาราหูเนี่ย ต่อไปนี้งานจะสร้างชื่อเสียงใครรอคอยการปรับโยกปรับย้ายปรับตำแหน่งก็จะมีโอกาส ที่ดีมากๆจะได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่ด้วยในเรื่องของการเงินของชาวธนูค่ะการเงินโอ้โหดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนการเงินก่อนหน้านี้แน่นิ่งเป็นผักเลยเหนื่อยหนักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายบ้านค่าใช้จ่ายรถค่าใช้จ่ายครอบครัว ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้อง เอ่อสิ่งต่างๆช่วงนี้ชาวธนูการเงินของคุณจะเดินหน้าแล้วก็หมายถึงหมายถึงทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นการเงินหลั่งไหลการติดต่อการค้าทางไกลงานโซเชียลงานสื่อทุกประเภท หลายๆท่านจะมีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อนจะเกิดโชคลาภทางการเงินดาวเสาร์ก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วไปเล็งสุภะอีก